สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องเส้นทางที่สั้นที่สุดนะครับกับการเดินทางศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น งานอาชีพ และวัฒนธรรมประเพณีของเทศบาลตำบลดอกไม้เขตหนึ่งโซนเหนืออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับสำหรับโครงงานในครั้งนี้นะครับมีที่มาและความสำคัญ จากการที่คณะผู้จัดทำโครงงานนะครับเล็งเห็นความสำคัญในส่วนของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งนะครับที่เกิดจากความคิด เกิดจากความเชื่อค่านิยม และการดำรงชีวิตของคนในท้องถิ่นนะครับที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ ในส่วนของวัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ เพื่อสร้างความเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงการสร้างเป็นองค์ความรู้ทักษะต่างๆ สืบทอดมายังลูกหลานนั่นเองนะครับ ครับสำหรับ ในปัจจุบันนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นยุคของโลกาภิวัตน์นะครับก็คือ ในส่วนของระบบทุนนิยมต่างๆ ได้เข้ามามีบทบาทในท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ในส่วนของภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมประเพณีได้ถูกในส่วนของ การเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันนะครับ ได้กลืนกินในส่วนของความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นไปนะครับ ดังนั้นนะครับทางคณะผู้จัดทำโครงงานนะครับ จึงได้นำในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในข้อนี้นะครับ มาบูรณาการร่วมกับการใช้ความรู้คณิตศาสตร์ เพื่อทำการสืบทอดถ่ายทอดในส่วนของเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนี้นะครับสำหรับท้องถิ่นที่ทำการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ก็คือเทศบาลตำบลดอกไม้นั่นเองนะครับสำหรับเทศบาลตำบลดอกไม้นะครับ ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดูแลในส่วนของตำบลดอกไม้สำหรับตำบลดอกไม้ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่นะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางด้านทรัพยากร ทางด้านบุคคลนะครับ ในส่วนของการที่จะมีการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นงานอาชีพให้กับคนในชุมชนนะครับ ดังคำขวัญของเทศบาลตำบลดอกไม้ที่ว่า ดอกไม้แดนอีสานน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม งามล้ำประเพณีบุญบั้งไฟ รวมน้ำใจสามัคคี มากมีภูมิปัญญาของป่าตามฤดูกาล ฮีตวิถีแดนอีสาน แหล่งน้ำผ่านเลิงขี้ตุ่นนั่นเองครับ จากคำขวัญดังกล่าวนะครับ จะสะท้อนให้เห็นถึงการที่เป็นพื้นที่นะครับที่อุดมสมบูรณ์ มีภูมิปัญญา มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม อยู่คู่กับท้องถิ่นมาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับสำหรับการจัดทำโครงงานในครั้งนี้นะครับ คณะผู้จัดทำโครงงาน ได้จัดทำโครงงานโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่งนะครับ เพื่อสำรวจเส้นทางการเดินทางศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น งานอาชีพและวัฒนธรรมประเพณี ของเทศบาลตำบลดอกไม้เขตหนึ่งโซนเหนืออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด สองนะครับเพื่อนำความรู้เรื่องการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ มาประยุกต์ใช้เพื่อหาเส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับของการเดินทาง เพื่อที่จะศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ให้ได้ครบทุกสถานที่ สามนะครับเพื่อนำความรู้เรื่องทฤษฎีกราฟเบื้องต้นนะครับมาใช้สร้างกราฟในการเดินทางที่มีระยะทางที่สั้นที่สุดและสามารถเดินทางได้ครบทุกสถานที่ และวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายนะครับก็เพื่อเป็นการประยุกต์ใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad หรือ จี เอส พี นะครับมาเพื่อสร้างกราฟแสดงการเดินทางที่สั้นที่สุด และสามารถเดินทางได้ครบทุกสถานที่นั่นเองครับสำหรับโครงงานในครั้งนี้นะครับคณะผู้จัดทำโครงงานก็มีขอบเขตในส่วนของการจัดทำโครงงาน ในด้านเนื้อหาก็คือเป็นข้อมูลพื้นฐานของเทศบาลตำบลดอกไม้ เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีกราฟเบื้องต้น เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยน โปรแกรม The Geometer Sketchpad หรือ จี เอส พี นะครับ แล้วก็โปรแกรม Google Earth เพื่อใช้ในการวัดระยะทางของสถานที่ต่างๆ นั่นเองครับสำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงานในครั้งนี้นะครับ ก็คือสามารถหาเส้นทางนะครับที่เดินทางได้ครบทุกสถานที่อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับ ซึ่งสถานที่ต่างๆนะครับ จะสามารถเดินทางไปหากันได้โดยใช้ระยะทางที่สั้นที่สุด สามารถเดินทางได้ครบทุกสถานที่ แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงการพัฒนาชุมชนนะครับ และยังเป็นการนำความรู้คณิตศาสตร์นะครับ มาประยุกต์ใช้ร่วมกับท้องถิ่น เป็นการฝึกกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะครับ ในส่วนของการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ และยังเป็นการประยุกต์ใช้การเรียนรู้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันและการดำรงชีวิตอีกด้วยครับ
ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันในส่วนของการสำรวจสถานที่ศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นงานอาชีพและวัฒนธรรมประเพณีนะคะ เทศบาลตำบลดอกไม้ค่ะ เทศบาลตำบลดอกไม้นะคะ แบ่งการปกครองออกเป็น สิบสี่ หมู่บ้านค่ะ โดยมีเขตการปกครอง สอง เขตค่ะ คือเขตหนึ่งโซนเหนือค่ะ และเขตสองโซนใต้ ทางผู้จัดทำของเรานะคะได้สำรวจในพื้นที่ของเขตหนึ่งโซนเหนือค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสถานที่ศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นกันนะคะ ที่แรกนะคะจะเป็นหัตถกรรมจักสานสุ่มไก่ค่ะ หัตถกรรมจักสานสุ่มไก่นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองแห่งนะคะ ก็จะมีของนายสวัยชำนาญค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอกไม้หมู่ที่หนึ่งค่ะ และของนายคำพากลีบจำปีค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านภูงาหมู่ที่สี่ค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นหัตถกรรมจักสานตะกร้าไม้ไผ่ค่ะ ซึ่งเป็นของกลุ่มอาชีพจักสานหมู่ที่หนึ่งค่ะ นำโดยในช่วงสีคลังค่ะ อันนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านดอกไม้หมู่ที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็นหัตถกรรมทอผ้าไหมค่ะ หัตถกรรมทอผ้าไหมนะคะ จะมีทั้งหมด สาม แห่งด้วยกันค่ะ แห่งแรกนะคะ จะเป็นกลุ่มอาชีพทอผ้าไหมหมู่ที่ สิบเอ็ด ค่ะ นำโดยนายประพันธ์เจนสักคูค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านหมอตาหมู่ที่ สิบเอ็ด ค่ะ แห่งที่สองนะคะ จะเป็นของนายหัวแสงทองค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านหมอตาหมู่ที่สามค่ะ แห่งที่สามนะคะ จะเป็นของกลุ่มแม่บ้านบ้านหมอตาหมู่ที่สามค่ะ นำโดยนางทองมีทวินวัฒน์ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเป็นสถานที่ศึกษางานอาชีพนะคะ ก็จะมีเป็นฟาร์มโคขุนค่ะ ฟาร์มโคขุนจะมีทั้งหมด สอง แห่งด้วยกันนะคะ แห่งแรกนะคะจะเป็นของนายวันสาจำปาค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอกไม้หมู่ที่หนึ่งค่ะ แห่งที่สองนะคะจะเป็นของนายเกรียงศักดิ์วงแก่นคำค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอกไม้หมู่ที่ สิบสาม ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะจะเป็นของฟาร์มจระเข้เนื้อค่ะ จะมีทั้งหมด สอง แห่งด้วยกันนะคะ แห่งแรกจะเป็นของนายสวัสดิ์แก้วคำใสค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนทางเข้าหมู่บ้านภูงานะคะ หมู่ที่ สี่ ค่ะ และแห่งที่สองนะคะจะเป็นของนายสุธี วาสนาวค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านหมอตาหมู่ที่ สิบเอ็ด ค่ะ ก็จะมีเป็นฟาร์มจิ้งหรีดหนูนาด้วยนะคะ จะเป็นของนายหงวน ขันธพัฒน์ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านภูงาหมู่ที่ สี่ ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นฟาร์มเห็ดค่ะ ฟาร์มเห็ดจะมีทั้งหมด สอง แห่งด้วยกันนะคะ แห่งแรกค่ะจะเป็นของกลุ่มเกษตรผู้ปลูกเห็ดฟางค่ะ หมู่ที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอกไม้หมู่ที่หนึ่งค่ะ ถัดมานะคะอีกหนึ่งที่นะคะจะเป็นของนายอรุณเหล่าพินิจนันท์ค่ะ เป็นฟาร์มเห็ดนางฟ้านะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอกไม้หมู่ที่ สิบสาม ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นร้านขายไก่ย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขายไก่ย่างบ้านดอกไม้นะคะจำนวน ยี่สิบ ร้านด้วยกัน ตั้งอยู่บนถนนเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิค่ะ บ้านดอกไม้หมู่ที่ สิบสาม ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของวัดกันบ้างนะคะ ก็จะมีวัดป่าอุมรัวค่ะ วัดป่าอุมรัวนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอกไม้หมู่ที่หนึ่งค่ะ ก็จะมีเป็นประเพณีบุญเข้ากรรมบุญเดือนอ้ายนะคะ ถัดมาค่ะเป็นวัดบ้านดอกไม้ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอกไม้หมู่ที่หนึ่งเช่นกันนะคะ จะมีเป็นประเพณีบุญบั้งไฟบุญเดือนหกค่ะ ถัดมานะคะเป็นวัดนิกรบำรุงค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านหมอตาหมู่ที่สามค่ะ ก็จะมีเป็นประเพณีตักบาตรเทโวค่ะ บุญเดือนสิบเอ็ดค่ะ วัดใหม่สามัคคีค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านหมอตาหมู่ที่สิบเอ็ดเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีเป็นประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาบุญเดือนแปดนะคะ วัดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นวัดบ้านภูงาค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านภูงาหมู่ที่สี่ค่ะ จะมีเป็นประเพณีบุญพเวทบุญเดือนสี่ค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบแหล่งแหล่งสถานศึกษาที่เราต้องการศึกษาแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะนำมาสร้างจุดพิกัดค่ะ และสร้างกราฟเส้นทางการเดินทาง ดังนี้เลยนะคะ ก็คือเราจะให้กำหนดจุด O เนี่ยแทนสำนักงานเทศบาลตำบลดอกไม้ค่ะกำหนดจุด A ใหญ่นะคะ แทนสถานที่ศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ A เล็กนะคะ เป็นหัตถกรรมจักสานสุ่มไก่ไม้ไผ่ค่ะ B เล็กค่ะ หัตถกรรมจักสานตะกร้าไม้ไผ่ค่ะ C เล็กค่ะ ทอผ้าไหมค่ะ แล้วก็จะได้พิกัดจุด A นะคะ ออกมาทั้งทั้งหมด หก จุดดังนี้เลยค่ะ ค่ะ ถัดมาเราก็จะกำหนด B นะคะ แทนสถานที่ศึกษางานอาชีพค่ะ โดยจะมีตรงนี้ทั้งหมด แปด พิกัดจุดเลยนะคะ ก็จะมี D ค่ะ แทนฟาร์มโคขุน E แทนฟาร์มจระเข้เนื้อ F แทนฟาร์มจิ้งหรีด G แทนฟาร์มเห็ด และ H แทนร้านขายไก่ย่างค่ะ ก็จะเป็นในส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเราจะกำหนด C นะคะ แทนสถานศึกษาวัฒนธรรมประเพณีนะคะ โดยเราจะให้ I เนี่ยแทนวัดป่าอุมรัวค่ะ J แทนวัดบ้านภูงา K แทนวัดบ้านดอกไม้ L แทนวัดใหม่สามัคคี และ M แทนวัดนิกรบำรุงค่ะ โดยเราจะได้จุด C ทั้งหมด ห้า จุดนะคะ ได้เป็น ห้า พิกัดอย่างนี้ค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้สำรวจนะครับในส่วนของสถานที่ต่างๆนะครับ ตามขอบเขตภูมิปัญญาท้องถิ่น งานอาชีพ และวัฒนธรรมประเพณีของเทศบาลตำบลดอกไม้เขตหนึ่งโซนเหนือแล้วนะครับ เราก็จะทำการศึกษาเส้นทางสำรวจเส้นทางต่างๆนะครับ ในการเดินทางระหว่างสถานที่ต่างๆ ร่วมกับการวัดระยะทางโดยใช้โปรแกรม Google Earth นั่นเองนะครับ ตัวอย่างของเรานะครับ อย่างเช่น จุดเริ่มต้นของเรานะครับ เริ่มต้นที่สำนักงานเทศบาลตำบลดอกไม้นะครับ ตามพิกัดจุด O นั่นเองนะครับ โดยมีจุดสิ้นสุดจุดแรกนะครับ คือจุด O ยังสามารถเดินทางไปได้ที่ฟาร์มเห็ดหมู่ที่ สิบสาม นะครับ พิกัดจุด บี จี สอง นั่นเองนะครับ มีเส้นทางทั้งหมด สอง เส้นทางนะครับ ก็คือถนนเลียบดอนปู่ตาบ้านดอกไม้ มีระยะทาง หนึ่งพัน กับอีก สิบสี่ เมตรนะครับ แล้วก็มีถนน นะครับ ด้านหลังโรงเรียนบ้านดอกไม้ระยะทาง หนึ่งพันสามสิบเอ็ด เมตรนะครับ จากนั้นนะครับเราไปดูที่ จุดเริ่มต้นนะครับ จากจุดเดิมนะครับ ยังสามารถเดินทางไปที่ร้านขายไก่ย่างพิกัด บี เอส ได้นะครับ โดยมีเส้นทางเดินทางหนึ่งเส้นทางนะครับ ก็คือถนนทางหลวงนะครับ ถนนสุวรรณภูมิเกษตรวิสัยนะครับ ระยะทาง หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบ เมตรนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจากสำนักงานเทศบาลตำบลดอกไม้ไปยังหัตถกรรมจักสานสุ่มไก่ไม้ไผ่นะครับ หมู่ที่หนึ่ง พิกัดจุด เอ เอ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็จะมีเส้นทางด้วยกันถึง ห้า เส้นทางนะครับ ก็คือเส้นทาง โดยใช้ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สอง นะครับ ไปถึงถึงคุ้มสุขสวัสดิ์นะครับ ระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ เส้นทางที่สองจากทางหลวง สองถึงสอง ถึงคุ้มแสวงทรัพย์นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ต่อไปก็เส้นทางที่สามนะครับ ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สอง ไปจนถึงคุ้มวังแก้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เมตร ต่อไปนะครับ เส้นทางที่สี่ก็จะเป็นถนนเลียบดอนปู่ตา ไปจนถึงคุ้มแดดูพัฒนานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร และเส้นทางที่ห้าก็คือถนนเลียบดอนปู่ตา ไปจนถึงคุ้มแสวงทรัพย์ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เมตรนั่นเองนะครับ เราก็จะทำการศึกษาระยะทางนะครับ แล้วก็เส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เส้นทางก็คือจากจุดพิกัดหนึ่งไปยังจุดพิกัดหนึ่งนะครับ มีเส้นทางที่สามารถเดินทางไปได้กี่เส้นทางนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเลือกนะครับ เลือกนำมาเพียงเส้นทางที่มีระยะทางสั้นที่สุดนะครับ เส้นทางที่มีระยะทางสั้นที่สุด ระหว่างจุดพิกัดแต่ละจุดพิกัดนะครับดังที่ปรากฏในตารางนะครับ ก็คือจากสำนักงานเทศบาลตำบลดอกไม้จุด O นะครับ ไปยังฟาร์มเห็ดหมู่ที่สิบสาม ในขั้นตอนแรกเราเห็นว่าเราได้เส้นทางมาสองเส้นทางใช่ไหมครับ จากนั้นเราจะเลือกเส้นทางที่มีระยะทางสั้นที่สุดมาเพียงหนึ่งเส้นทางนะครับ ก็คือถนนเลียบดอนปู่ตาบ้านดอกไม้นะครับ ที่มีระยะทาง หนึ่งพัน กับอีก สิบสี่ เมตรนะครับ สำนักงานเทศบาลตำบลดอกไม้ไปยังร้านขายไก่ย่างนะครับ ก็มีเส้นทางเดียวนะครับ ก็คือใช้ถนนทางหลวงสุวรรณภูมิเกษตรวิสัยนะครับ ระยะทาง หนึ่งพันห้าสิบ เมตร แล้วก็ จากสำนักงานเทศบาลตำบลดอกไม้ไปยังหัตถกรรมจักสานสุ่มไก่ไม้ไผ่นะครับพิกัด เอ เอ หนึ่ง นั่นเองนะครับเราเห็นได้ว่าจากขั้นตอนแรกเราจะได้เส้นทางที่สำรวจได้ทั้งหมด ห้า เส้นทางนะครับเราก็จะเลือกเส้นทางที่มีระยะทางสั้นที่สุดนะครับก็คือเส้นทางที่ใช้ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองจนถึงคุ้มแสวงทรัพย์มีระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับนี่ก็คือตัวอย่างในส่วนของการดำเนินการช่วงแรกนะครับคือการสำรวจหาเส้นทางที่สั้นที่สุดระหว่างจุดพิกัดต่างๆนะครับที่สนใจเราก็จะดำเนินการ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบทุก จุดพิกัดของเรานะครับทั้ง ยี่สิบ จุดพิกัดของเราว่าจุดพิกัดนะอย่างเช่นจากเทศบาลตำบลดอกไม้สามารถเดินทางไปไหนได้บ้างนะครับและมีกี่เส้นทางเลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดมานะครับเพื่อทำการสร้างกราฟถ่วงน้ำหนักนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้เส้นทางที่สั้นที่สุดระหว่างจุดพิกัดต่างๆนะครับเราก็จะนำมาสร้างกราฟนั่นเองนะครับกราฟของเรานะครับก็จะเป็นกราฟถ่วงน้ำหนักแบบกราฟถ่วงน้ำหนักนะครับระหว่างจุดพิกัดต่างๆอย่างเช่นที่ปรากฏนะครับก็จะเป็นจุดพิกัดจากจุด โอ นะครับสามารถเดินทางไปได้ทั้งหมด หก สถานที่ด้วยกันหรือ หก จุดพิกัดด้วยกันนะครับโดยเราก็จะสร้างเส้นเชื่อมนะครับเพื่อแสดงเส้นทางการเดินทางแล้วก็มีระยะทางที่บ่งบอกถึงระยะทางที่สั้นที่สุดที่สามารถเดินทางไปได้นะครับจากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ กราฟถ่วงน้ำหนักนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งสถานที่เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบทั้ง ยี่สิบ สถานที่เราก็จะได้กราฟถ่วงน้ำหนักในส่วนของจุดเริ่มต้นของสถานที่หนึ่งไปยังอีก จุด สถานที่ต่างๆนะครับได้ทั้งหมด ยี่สิบ นะครับกราฟทั้งหมด ยี่สิบ กราฟด้วยกันนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะนำกราฟนะครับมารวมนะครับมารวมเพื่อสร้างเป็นกราฟในแต่ละส่วนนะครับสำหรับการศึกษาครั้งนี้นะครับเราศึกษาแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับโดยเราแบ่งโซนของจากโซนเหนือนะครับที่มีสามหมู่บ้านแล้วก็แบ่งให้เป็นสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือกลุ่มของบ้านดอกไม้หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สิบสามนะครับจำนวนเก้าพิกัดด้วยกันนะครับ เก้าจุดเก้า สถานที่นะครับจากนั้นนะครับกลุ่มที่สองคือกลุ่มบ้านหมอตาหมู่ที่สามหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับมีทั้งหมดเจ็ดจุดพิกัดเจ็ดสถานที่ด้วยกันนะครับและกลุ่มที่สามคือกลุ่มบ้านภูงาหมู่ที่สี่นะครับมีทั้งหมดสี่สถานที่สี่จุดพิกัดด้วยกันนะครับในส่วนแรกนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับเราก็จะนำจุดพิกัดทั้งเก้าจุดนะครับมารวมกันเพื่อสร้างเป็นกราฟถ่วงน้ำหนักนะครับหนึ่งกราฟนะครับเพื่อแสดงเส้นทางการเดินทางในส่วนที่หนึ่งนะครับก็จะได้ดังกราฟนะครับก็จะมีเส้นทางการเชื่อมว่าระหว่างจุดแต่ละจุดนะครับสามารถเดินทางไปที่จุดไหนได้บ้างมีระยะทางเท่าใดนะครับเราก็จะดำเนินการอย่างนี้นะครับไปทั้งสามส่วนนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สองนะครับกลุ่มบ้านมอตาหมู่ที่สามหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือส่วนที่สามก็คือกลุ่มบ้านภูงาหมู่ที่สี่นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับทางคณะผู้จัดทำโครงงานก็จะนำนะครับ ในส่วนของการเดินทางระหว่างจุดพิกัดนะครับ เราจะเห็นว่าจุด O นะครับสามารถเดินทางไปได้ หก จุดพิกัดนะครับ เราก็จะนำ มาเรียงสับเปลี่ยนนะครับ โดยการเริ่มต้นที่จุด O นะครับ ตามที่ตัวอย่างในตารางนะครับ เริ่มต้นที่จุด O นะครับ โดยเราให้ไปสิ้นสุดส่วนที่หนึ่งที่จุด บี เอส นะครับ เพราะว่าจุด บี เอส ทางคณะผู้จัดทำโครงงานกำหนดให้เป็นจุดที่เปรียบเสมือนจุดเชื่อมนะครับ จุดเชื่อมระหว่าง สาม หมู่บ้านนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นจุดสุดท้ายของส่วนที่หนึ่งนั่นเองนะครับ การเรียงสับเปลี่ยนนะครับ เราก็จะเริ่มต้นจากจุด O ไปสิ้นสุดที่จุด บี เอส นะครับ เราก็จะเรียงจับสับเปลี่ยนไปว่าจุด O สามารถเดินทางไปที่จุดไหนได้บ้างนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างจุด O ก็จะเดินทางต่อไปที่จุด บี จี สอง จุด บี จี สอง สามารถเดินทางไปที่จุดใดได้บ้างนะครับ ในที่นี้ก็เป็นตัวอย่างของเราก็จะเป็น บี ดี หนึ่ง นะครับ บี ดี หนึ่ง เดินทางต่อไปได้ที่ เอ เอ หนึ่ง นะครับ จากนั้น เอ เอ หนึ่ง เดินทางไปไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมี เอ บี หนึ่ง ซี ไอ ซี เค บี จี หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็จะ ทำการเรียงสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เอ บี หนึ่ง สามารถเดินทางไปได้ที่ ซี ไอ ซี เค บี จี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ซี ไอ สามารถเดินทางไปที่ ซี เค ได้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าหลังจาก ซี เค นะครับ สามารถเดินทางไปได้เพียง แปด จุดเท่านั้นนะครับ ก็คือไม่สามารถเดินทางไปได้จนถึง บี เอส นั่นเองนะครับ เนื่องจากพอเราเดินทางไปถึง ซี เค แล้วไม่มีจุดอ่าไม่มีจุดที่ ซี เค สามารถเดินทางไปต่อได้ ก็คือจุดที่เหลือไม่สามารถเดินทางไปต่อได้นะครับ ก็คือดังนั้น ซี เค จึงไม่สามารถเดินทางไป บี เอส ได้นะครับ เหตุการณ์นี้จึงไม่สามารถเป็นไปได้นะครับ เรามาดูเหตุการณ์ที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่จุด O เดินทางต่อไปที่ บี จี สอง บี ดี หนึ่ง เอ เอ หนึ่ง นะครับ จากนั้นเดินทางไปที่ บี จี หนึ่ง แล้วก็ต่อไปด้วย เอ บี หนึ่ง ซี ไอ ซี เค แล้วก็สิ้นสุดที่ บี เอส นั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่ามีความเชื่อมโยงนะครับ ทุกจุดสามารถเดินทาง เชื่อมต่อกันได้นะครับ โดยที่ไม่มีการข้ามจุดนะครับ อยู่ภายในส่วนเดียวกัน ดังนั้นเหตุการณ์นี้จึงสามารถเป็นไปได้นะครับ หลังจากที่เราทำการเรียงสับเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ ทั้งสามส่วนด้วยกันนะครับ เราก็จะทำการเรียงสับเปลี่ยนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แบ่งเป็นส่วนๆนะครับ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้เหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของการเดินทางทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด นะครับ เส้นเส้นทางด้วยกันนะครับ โดยมีอยู่ สองร้อยสี่สิบ เส้นทางนะครับ ที่สามารถเป็นไปได้ในการที่จะเดินทางให้ครบทุกจุดนะครับ แล้วก็ทุกจุดมีการเชื่อมโยงกันนะครับ โดยเราก็จะทำการวัด ทำการ คำนวณนะครับ ในส่วนของระยะทางระหว่างพิกัดจุดนะครับ พิกัดจุดทั้ง ในส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเก้าจุดด้วยกันนะครับ พิกัดหนึ่ง เก้าจุดด้วยกัน คำนวณระยะทางเพื่อที่หาระยะทางที่สั้นที่สุดในแต่ละเส้นทางนะครับ ทั้ง สองร้อยสี่สิบ เส้นทางที่เป็นไปได้นะครับ เราก็จะได้เส้นทางก็คือ อาร์ สามสิบ นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ O ไปต่อที่ บี จี สอง ซี ไอ บี ดี หนึ่ง เอ บี หนึ่ง บี จี หนึ่ง เอ เอ หนึ่ง ซี เค แล้วก็ บี เอส นะครับ ที่มีระยะทางสั้นที่สุดในส่วนของ การเดินทางในส่วนที่หนึ่งกลุ่มบ้านดอกไม้หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สิบสามนั่นเองครับมีระยะทาง สามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เมตรนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราก็นำมาสร้างเป็นกราฟถ่วงน้ำหนักในส่วนของ การเดินทางในส่วนที่หนึ่งนะครับกลุ่มบ้านดอกไม้นั่นเองนะครับเราก็ดำเนินการแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับดำเนินการในลักษณะเดียวกันทั้งสามกลุ่มนะครับกลุ่มที่สองเราก็จะทำการเรียงสับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับทำการเรียงสับเปลี่ยนเราก็จะได้เหตุการณ์ทั้งหมดคือห้าร้อยยี่สิบสองเหตุการณ์นะครับโดยมีเหตุการณ์ที่เป็นไปได้สองร้อยสี่สิบเหตุการณ์นะครับที่สามารถเดินทางได้ครบทุกสถานที่โดยทุกสถานที่นะครับมีการเชื่อมต่อกันนะครับโดยเราได้ทำการคิดคำนวณเส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งสองร้อยสี่สิบเส้นทางนะครับคำนวณวัดระยะทางผลรวมระยะทางต่างๆได้เส้นทางที่สั้นที่สุดคือ เอส สี่สิบเก้า นั่นเองนะครับก็คือเริ่มต้นที่ บี เอส นะครับไปสิ้นสุดที่จุด ซี เจ นั่นเองนะครับมีระยะทางรวมทั้งสิ้น ห้าพันสามสิบเก้า เมตรนั่นเองนะครับต่อไปในส่วนที่สามนะครับเราก็ ส่วนที่สามนะครับเราก็จะทำการคำนวณนะครับเช่นเดียวกับส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองนะครับโดยการเรียงสับเปลี่ยนเราก็จะได้ว่ามีทั้งหมดสี่จุดพิกัดนะครับมีสี่จุดพิกัดโดยที่เรากำหนดให้เริ่มต้นที่ ซี เจ ไปสิ้นสุดที่จุด ในส่วนของ ส่วนที่สามนะครับสิ้นสุดที่ บี อี หนึ่ง แต่ตรงนี้นะครับเราต้องการที่จะให้เดินทางมาสิ้นสุดที่สำนักงานเทศบาลตำบลดอกไม้เช่นเดิมนะครับเราจึงต่อจาก บี อี หนึ่ง ไปยัง บี เอส และมาสิ้นสุดที่จุด โอ นะครับโดยการคำนวณนะครับเส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดของส่วนที่สามนะครับเราจะได้เส้นทางที่เกิดขึ้นทั้งหมดสองเส้นทางและทั้งสองเส้นทางนั้นสามารถเดินทางได้ครบทุกจุดนะครับและมีเส้นทางที่มีระยะทางสั้นที่สุดคือเส้นทาง ที หนึ่ง นะครับเริ่มต้นที่ ซี เจ สิ้นสุดในส่วนที่สามที่ บี อี หนึ่ง ไปต่อ บี เอส สิ้นสุดที่ โอ นะครับมีระยะทางรวมทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า เมตรนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็มาสร้างเป็นกราฟถ่วงน้ำหนักเพื่อแสดงการเดินทางการเชื่อมกันระหว่างจุดต่างๆจุดพิกัดต่างๆของส่วนที่สามนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของขั้นดำเนินการเบื้องต้นนะครับคร่าวๆของการดำเนินการที่จะคิดคำนวณและหาเส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับโดยเราก็จะมาสรุปผลโดยการรวมทั้งสาม ทั้งสามส่วนเข้าด้วยกันเป็นเส้นทางการเดินทางของเทศบาลตำบลดอกไม้เขตหนึ่งโซนเหนือนั่นเองครับ
หลังจากที่เราได้ทำการคำนวณหาเส้นทางที่สั้นที่สุดแล้วนะคะ สามารถเดินทางได้ครบทุกสถานที่และครบทั้งสามส่วนแล้ว เราได้นำเส้นทางที่คำนวณมาสร้างเป็นเส้นทางการเดินทางโดยใช้โปรแกรม Google Earth นะคะ ตามที่กำหนดไว้ โดยสามารถสร้างเส้นทางการเดินทางได้เป็นสองแนวทางนะคะ จากนั้นเรานำมาสร้างเป็นกราฟระบุทิศทางแบบถ่วงน้ำถ่วงน้ำหนักได้เป็นสองแนวทางค่ะ ส่วนแรกนะคะ แนวทาง ที่หนึ่งค่ะ เดินทางจากส่วนที่หนึ่งบ้านดอกไม้ไปยังส่วนที่สองบ้านหมอตา ไปสิ้นสุดที่ส่วนที่สามบ้านภูงาค่ะ ส่วนแนวทางที่สองนะคะ เดินทางจากส่วนที่หนึ่งบ้านดอกไม้ไปยังส่วนที่สามบ้านภูงา และไป สิ้นสุดที่ส่วนที่สองบ้านหมอตาค่ะ โดยมีระยะทางทั้งสิ้น สิบสี่จุดสามเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตรค่ะ จากการสำรวจสถานที่ศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น งานอาชีพและวัฒนธรรมประเพณีเทศบาลตำบล ดอกไม้เขตหนึ่งโซนเหนือ ทางคณะผู้จัดทำโครงงานได้ใช้ความรู้เรื่องการเรียงสับเปลี่ยน ไปใช้ในการหาเส้นทางการเดินทางที่เป็นไปได้ทั้งหมด และใช้ความรู้เรื่องทฤษฎีกราฟ ไปใช้ในการหาเส้นทางที่สั้นที่สุด จากการสร้างกราฟ ถ่วงน้ำหนักและกราฟระบุทิศทางค่ะ โดยใช้โปรแกรม ทางคณิตศาสตร์ The Geometer Sketchpad ในการคำนวณหาเส้นทางในการเดินทาง ศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น งานอาชีพ และวัฒนธรรมประเพณี เทศบาลตำบลดอกไม้เขตหนึ่งโซนเหนือที่สั้นที่สุด และสามารถเดินทางได้ครบทุกพิกัดค่ะ จากการที่กล่าวข้างต้นนะคะ ทางคณะผู้จัดทำโครงงานจึงนำความรู้ความคณิตศาสตร์ประยุกต์ไปใช้ในการสร้างแนวทางในการพัฒนาท้องถิ่น โดยการสร้างในเส้นทางที่มีระยะทางที่สั้นที่สุด และสามารถเดินทางได้ครบทุกสถานที่ในการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น งานอาชีพและวัฒนธรรมประเพณีเทศบาลตำบลดอกไม้เขตหนึ่งโซนเหนือค่ะ เพื่อส่งเสริม การท่องเที่ยวอนุรักษ์เชิง วัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งจากการดำเนินการทำให้ได้เส้นทางในการเดินทางจำนวน สอง เส้นทางที่มีระยะทางที่สั้นที่สุด รวมระยะทางทั้งหมด สิบสี่จุดสามเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ครบทั้งหมด ยี่สิบ สถานที่ ตามแนวทางการเดินทางทั้งสองแนวทางค่ะ ส่วนปัญหาที่ทางคณะผู้จัดทำได้พบนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ทางคณะผู้จัดทำโครงงานไม่สามารถไปสำรวจพื้นที่และหาแนวเส้นทางได้ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง ในการคำนวณหาระยะทางระหว่างสถานที่ต่างๆ อาจเกิดข้อผิดพลาดจากการคำนวณได้ เนื่องจากการกำหนดหมุดพิกัดในโปรแกรม Google Earth อาจคลาดเคลื่อน ไปได้จากพิกัดในพื้นที่จริงค่ะ จึงต้องดำเนินการอย่างรอบคอบค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ ในการศึกษาเป็นเพียงการศึกษาในขอบเขตเทศบาลตำบลดอกไม้เขตหนึ่งโซนเหนือนะคะ จึงซึ่งสามารถขยายผล การศึกษาไปยังเทศบาลตำบลดอกไม้เขตสองโซนใต้ได้ค่ะ เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ในเทศบาลตำบลดอกไม้ค่ะ